นี่มันคือผาตอมใจใช่ปะ ที่มันสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 4,240 ฟุต อุ้ยมีไข่เจียวด้วย FT ย่อมาจากฟุตที่แปลว่าเท้า ก็คือเราจะใช้เท้าเราต่อกันขึ้นมาอยู่ที่ 4,200 เท้า
มันมีไข่เจียวด้วย แม่อาจจะไม่รู้ว่าเราขึ้นมาเจออะไรแบบนี้ เพราะเราเรียกขึ้นมาแล้วไม่มีใครขึ้นมาด้วย
นี่คือเหตุผลที่ดีที่เราทิ้งแม่ <laughs> ทิ้งหมาแล้วขึ้นมาบนผาตอมใจแล้วทุกคนหลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้อินกับการขึ้นมาบนอุทยานไง น้ำตาแทบไหล
อร่อยมาก
ร้อน ท่านมีร้านไข่เจียวคนก็ต้องเข้ามาถึงตรงนี้เยอะสิหรือเราไม่รู้
ชอบบังคับกูถ่ายคลิปจังเลย ชอบบังคับให้กูเล่าเรื่อง ชอบบังคับ
เร็วๆไปอุทยานเขาใหญ่
จะเที่ยวจะ relax บังคับบังคับบังคับไปถามไม่ทำ vlog ทำ vlog ทำ vlog ทุกคนเขาเคยมากันอยู่แล้ว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อะหลาย ๆ คนเคยมาแบบหลายคนอาจจะเคยมาเขาใหญ่ หลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยขึ้นแต่แบบว่าเราก็เก็บบางอย่างให้แบบมันน่าค้นหาบางอะไรเราไม่ต้องถ่ายเขารู้เขาเห็นหมดหรอก บางทีเราก็ไม่ต้องเป็นต้องรู้ทุกต้องเห็นทุกเรื่องบนโลกหรอก ผมกำลังจะไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ก็บังคับอะบังคับคือผมกำลังจะขึ้นอุทยานใช่ไหมเพื่อแบบคือปกติอะเวลาเรามาเที่ยวเขาใหญ่บางคนก็อาจจะมานอนพูลวิลล่ามาอยู่ข้างล่างมอแม่มาเที่ยวตามคาเฟ่ <coughs> เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศในการแบบพักผ่อนหย่อนใจใช่ไหมหลายๆคนก็อาจจะแบบไม่สะดวกในการขึ้นเขาใหญ่ ทั้งคนเฒ่าคนแก่เด็กเล็กอะไรเงี้ยเพราะแบบมันก็เป็นช่วงเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่วันนี้ผมจะขึ้นแล้วผมก็จะพาทุกคนขึ้นไปดูบนเขาใหญ่นะว่ามันเป็นอย่างนี้นะเด้อเขาใหญ่เด้อมันมีแบบสภาพหินแบบนี้ทางรถแบบนี้เด้ออยากมาก็มาไม่อยากมาก็ดูในคลิปเอาเด้อ โอเคยัง ในส่วนของค่าเข้าอุทยานนะฮะจะตกอยู่คนละ 30 บาทนะครับนับไปเลยใครอยู่ในรถกี่คนแล้วก็รถคันละ 40 บาท เพราะงั้นผมไป 2 คนกับรถ 1 คันก็จะเป็น 30 30 และ 40 นั่นเองนะครับพอเข้ามาในอุทยานแล้วซ้ายมือของเราอยากให้แวะนิดนึงนะครับเพราะว่าพนักงานขายกาแฟแบบน่ารักอ่ะนี่เป็นไงกาแฟคืออร่อยมากคือตอนเช้าๆเนี่ยถ้าเรากินกาแฟดำก็จะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยเข้าไปสั่งกาแฟดำพอจิบไปคำเดียวปุ๊บ ช็อตช็อตช็อตสิมึง <laughs> ก็กาแฟดำนะครับอเมริกาโน่ก็จะมีความขมสดชื่นในตอนเช้านะฮะหลังจากที่ซื้อกาแฟแล้วเราก็ค่อยๆขับกันขึ้นไปบนอุทยาน เพราะว่ามันจะมีความเย็นความฉ่ำอ๋อลืมบอกไปนิดนึงว่าตอนเช้าเนี่ยเราขึ้นตอนประมาณ8โมงเช้าหน้าหนาวก็จะอากาศเย็นๆหน่อย ซึ่งสองข้างทางเนี้ยก็จะประกอบไปด้วย <coughs> เวลากูจะจริงจังอะไรเนี่ยน้ำลายติดคอกูตลอดเลย <coughs> เอาล่ะสองข้างทางเนี่ยก็จะมีลิงโอ้ยผ่านลิงไปแล้ว <laughs> แล้วก็จะพบจุดชมวิว <laughs> ทำไมไม่เช็คไมค์ก่อนวะว่ามันใช้ได้ใช้ไม่ได้เนี่ยมันต้องลำบากมานั่งลงเสียงใหม่เนี่ย
และในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็คือลิงนะฮะ
เสียงหล่อ สรุปพุทที่กูถ่ายมาที่กูเล่นมุกไปทั้งหมดเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะเสียงมันใช้ไม่ได้เลยตากล้องเวลาที่มึงถ่ายคลิปอ่ะทำไมไม่รู้จักเช็คไฟล์เสียงก่อนว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายต้องมานั่งลำบากมุกที่กูเล่นสดไปแล้วนี่พี่จะได้ดูเนี่ยไม่ได้ดูอะไรเลยสักอย่าง
และทั้งหมดนี้นะผมก็พูดกับทีมงานของผมเองนะครับต้องขออภัยด้วยที่ลืมเช็คไฟล์เสียง
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับหัวหน้าผมเป็นไบโพลาร์
ข้อแนะนำสำหรับพี่ๆที่อยากจะลองขึ้นอุทยานเหมือนเราใช่ไหมฮะก็คือแค่ตื่นเช้าอย่างเดียวเลยสำหรับข้าวหรืออาหารหรือน้ำอะไรเงี้ยข้างบนมีจำหน่ายหมดเลยแล้วก็ลืมพูดไปนิดนึงว่าทางเข้าอุทยานเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดก็ได้สามารถสแกนได้ด้วยนะครับทุกคนก็คือวันนั้นผมไม่รู้เนาะก็ต้องหาแลกตังมานะ
และสำหรับท่านใดที่ต้องการจะมากางเต็นท์นั้นก็หัดดูป้ายด้วยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอันไหนกางได้ก็กางตรงไหนกางไม่ได้ก็ห้ามกางนะครับบางทีช้างป่าเดินเข้ามาขย้ำนั่นคือเละช้างป่าขย้ำได้ไหมวะไม่ได้เนาะช้างป่าจะเหยียบเอาเจ้าหน้าที่เขาก็เตือนไว้ก็ดูป้ายกันด้วยนะจ๊ะ
ครับแล้วก็อยากให้ขับรถด้วยความช้านิดนึงเพราะว่าข้างในอุทยานเนี่ยก็จะมีสัตว์ป่าเดินผ่านไปผ่านมานะฮะเพราะว่าจังหวะที่ผมขับรถเข้ามาผมก็ไปเจอไดโนเสาร์เดินตัดหน้ารถก็เบรกกระทันหันหัวทิ่มหัวตำเหมือนกันนะครับ
ว่าด้วยจุดถ่ายรูปชมวิวนะทุกคนเข้ามานิดนึงนะครับเราจะเจอกับลานจอดยานอวกาศนะครับที่อยู่ด้านหลังผมนั้นนะฮะก็จะมีลานเป็นลานกลมๆนะครับก็คือตอนกลางคืนยานอวกาศก็จะมาจอดตรงนั้นนะครับ <laughs> สาระหน่อยสาระนิดนึงเนาะ
หลังจากที่เราเข้ามาสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีโป่งหินดินอยู่นะครับทุกคนอย่าเดินเข้าไปเล่นนะเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ที่ยานอวกาศลงจอดนะครับตอนแรกผมก็คิดว่ายานอวกาศลงจอดแต่ที่ไหนได้มันเป็นดินโป่งนะครับที่ว่าเป็นหลุมโป่งที่ช้างเข้ามาเล่นกันนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นพื้นที่ของอุทยานใช่ไหมเพราะงั้นจะมีสัตว์ป่าเนี่ยค่อนข้างเยอะอะไรที่เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าไปก็อย่าดื้อรั้นเข้าไปนะครับเหมือนเรานะฮะเราก็แค่ชี้ว่าตรงนั้นคือ ที่จอดอะไรนะไม่ใช่ที่จอดยานอวกาศ <laughs> ดินโป่งดินโป่งดินโป่งเพราะงั้นนะครับทุกคนครับเราก็เลยต้องเดินทางกันต่อนะครับหลังจากที่เราขับรถเข้ามานิดนึงเราก็จะมาเจอสระอโนดาน <laughs> เจอมาช่วยพี่สิอันนี้สระอะไรวะฟ้ามรกตอ่ะมันชื่อว่าสระอะไรนะ
อะไรสอนสอนสักอย่าง
สอนสักอย่างนี่แหละทุกคน
สาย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 สอน
สายสอนนะสระสายสอนนะครับทุกคน
แม่น้ำสายสอน
อืม
เป็นบึงไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันเป็นบึงไม่ใช่เหรอ
มันเป็นแม่น้ำ
เหรอจริงๆอ่ะไม่ได้สีเขียวมรกตแบบนี้ตอนแรกนะครับทุกคนพูดไปไม่อาจจะไม่เชื่อคนที่ลุกเกลียวเลย
ขนลุกเกลียวเลย
ขนลุกเลย
เออ
ครั้งหนึ่งเนี่ย สมัยอยุธยา
อโยธยาละทีเนี้ย
เจ้าเมืองอยุธยาเพื่อนได้เอาปลามาปล่อยตอนนั้นคือน้ำเนี่ยใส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 เลย
เออ สียังไง
สีนี่คือสีใสกิ๊กคือมองลงไปเห็นพื้นเลย
อ่าสีใส
เจ้าเมืองอยุธยาเพื่อนแบบเอาปลามาปล่อยแต่ว่าจังหวะที่เอาปลาลงไปปล่อยอ่ะ เพื่อนน่ะก็ได้ทราบข่าวมีคนส่งหมาเร็วมาบอกว่า
เออ
เมียเพื่อนน่ะ
เออ
ท่านแบบหฤทัย
อาหารฤทัยอีกแล้ว
ที่เอาต้นจำปีไปปลูกอ่ะหนีไปกับชูแล้ว
เออเออเออ
หนีไปกับชูแล้วเพื่อนก็เลยว่าโอ้โหเสียใจมากนั่งร้องห่มร้องไห้แล้วก็ร้องไห้อยู่เนี่ย3 วัน 3 คืน
อืม
จนน้ำตาลงไปในสระนี้
ปากแล้ว
จึงทำให้แบบอยู่ๆน้ำที่ใสอ่ะก็คือเปลี่ยนสี
เออ
มาเป็นจากสีใสๆอ่ะมีความขุ่นมัวขึ้นมาเพราะว่าจังหวะที่เพื่อนร้องไห้อ่ะรองพงรองพื้นที่ประธานอ่ะ
เออ
<laughs> มันก็ไหลลงมาในน้ำด้วยสระนี้ก็จากสีขาวใสๆก็เลยกลายเป็นสีนี้ โดยปริยายไปเลย นั่นแหละครับก็คือจริงๆเห็นไหมประวัติมันเชื่อมกัน
เออเออ
เจ้าเมืองท่านหฤทัย
อืม
วังจำปาวังจำปีอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเท้าคนนี้นะครับ
อืม
ไม่ได้เลย
อ๋อมันเป็นอะไรแม่น้ำของความรักเนาะ
แม่น้ำของความรักก็คือแบบ
เออไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
ไม่ค่อยสมหวังตัวนี้ใครที่แบบว่าผิดหวังมาขอให้ความรักสมหวังก็คงไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ถามว่ามีปลาไหมไม่มีเพราะปลาที่ปล่อยลงไปมันเค็มไงถ้าไปชิมก็จะมีความกร่อยของรสชาติอยู่
เออ เออ เออเพราะว่ามันเป็นน้ำตา
ใครที่มาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็แวะชิมได้
นี่เป็นการเที่ยวอุทยานแห่งชาติในฉบับวุ่นวายสตอรี่ครับ
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะทุกคนอันนี้คืออะไรก็ search ใน Google นะครับ
เออเออแม่นก็ไปอ่านตรงนี้ก็ได้มีป้ายให้อ่านอยู่แต่เราไม่ได้อ่านไง
สวยไหม
สวยสวย
มันจะเป็นผาเดียวดายผาตอมใจบนอุทยานนะครับ ซึ่งผมเคยมาเมื่อนานหลายประมาณแบบน่าจะ 3,000 ปีได้แล้วแหละ <laughs> แต่นั้นนะว่าแม่มันท่านได้เกิดอยู่ <laughs> ว้าวฟ้าเห็นคือสักขึ้น โอ้สวยมาก แต่ว่ามองไปไม่เห็นหรอกเป็นต้นไม้ <laughs> และนี่คือผาเดียวดาย
ผาตอมใจ
อุ้ยมีไข่เจียวด้วย
ผาตอมใจ
มันมีไข่เจียวด้วย มันมีไข่เจียวด้วย มันมีไข่เจียว มันมีไข่เจียว มันมีไข่เจียว
ไปเจอ
ไข่เจียวนั่นไง
เออจริงๆ
เราไปกินข้าวไข่เจียวกันเถอะ เดี๋ยวจะฉี่ก่อนแป๊บนึง
ถ่ายไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
อุ้ย
อ๋อ
จะฉี่ออกไปก่อน
ไปไปไป
นี่มันคือผาตอมใจใช่ปะ ที่มันสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 4,240 ฟุต FT ย่อมาจากฟุตที่แปลว่าเท้าก็คือเราจะใช้เท้าเราต่อกันขึ้นมาอยู่ที่ 4,200 เท้า มันจะขึ้นมาถึงผาตอมใจเฮ้ยนี่คือเหตุผลที่ดีที่เราทิ้งแม่ <laughs> ทิ้งหมาแล้วขึ้นมาบนผาตอมใจแล้วทุกคนหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่แบบหลายๆคนเขาไม่มาเที่ยวไงแต่เขาแบบไม่ได้อินกับการขึ้นมาบนอุทยานไงแล้วเนี่ยกูขับรถขึ้นมากูก็มาเจอร้านไข่เจียว เธอแสดงว่า ท่านมีร้านไข่เจียวคนก็ต้องเข้ามาถึงตรงนี้เยอะสิหรือเราไม่รู้
ทำไมถึงต้องเป็นผาตอมใจครับ
นี่พูดแล้วขนลุกเลยนะ <laughs> พูดแล้วขนลุกเลยนะแล้วทำไมต้องเป็นผาตอมใจนี่คือแบบอาจจะคิดไม่ถึงเลยนะ
เออ
จำเท้าหฤทัยได้ไหม ท้าวหฤทัยที่แกหนีตอนนั้นแกหนีไปมีชู้ใช่ไหมแล้วท้าวคนนั้นอ่ะท้าวคนนั้นที่เป็นผู้ชายอ่ะที่นั่งร้องไห้อ่ะอยู่ที่บึงข้างล่างแล้วจนทำให้บึงอ่ะจากสีใสเปลี่ยนเป็นสีขุ่นๆออกมาฟ้าๆคือตรงนั้นอ่ะท่านได้ร้องไห้อยู่3 วัน 3 คืนจนน้ำมันเปลี่ยนสีและเสียชีวิตไปเลยใช่ปะก็รู้สึกว่าเฮ้ย ความรักเนี้ยมันยิ่งใหญ่เหลือเกินคือแบบท่านร้องไห้จนท่านหมดเรี่ยวหมดแรงไม่ยอมกินข้าวกินน้ำเพราะว่าเมียหนีไปที่เมียหนีไปเนี่ยมันมีเหตุผลด้วยนะลืมเล่าให้ฟังตอนเมียหนีไปเพราะว่าเมียรับไม่ได้เพราะว่า วังจำปีอ่ะ เคลมต้นไม้ที่แกเอาเข้ามาเองแกก็เลยหนีไปกับชูไปอยู่ไงเพราะผัวแกไม่ได้ช่วยเคลมเรื่องนี้ไงแกหนีไปพอแกร้องไห้จนเสียชีวิตอยู่3 วัน 3 คืนแกก็เสียชีวิตลงนะครับเพื่อนก็เลยเอาร่างเนี่ย ขนลุกเลยนะเอาร่างแบบเพื่อมาบูชาแล้วมาตำหนักถึงแบบว่าความรักว่าครั้งหนึ่งอะเท้าอะแกตอมใจเพราะความรักเอาขึ้นมาไว้บนผาก็เลยเรียกว่าผาตอมใจ ตรงนี้นะครับคน
และศพแกเขาไว้ตรงไหน
คิดไม่ทันยังรู้จะถาม ทำไมถึงเป็นผาตอมใจครับ
เมื่อวานเนี่ยก็มีคนถามแบบนี้ทำไมว่าเป็นผาตอมใจ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าตรงนั้นเป็นผาเดียวดาย
อ่า
เห็นเขา ไม่รู้จริงไม่จริงแค่ไหน ต้องไปถามคุยกับป่าไม้อีกทีนึงเห็นเขาว่า มีแบบสองคนมาเที่ยว
ครับ
แล้วก็เหมือนลงไปแล้วหายไปคนหนึ่ง
อืม
หาตามหากันไม่เจอแล้วก็มานั่งตรอมใจอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าไม่รู้ว่ามัน เป็นตำนานหรือว่าจริงเท็จแค่ไหน
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
<chuckles> ครับประมาณเนี้ย
ครับผม
<chuckles> ก็ว่ากันไป
ขอบคุณครับ
แต่ตรงนู้นน่ะเหมือนเราลงไปแล้ว ใครไม่ไหวก็ ทิ้งไว้ข้างหลัง
ใครไม่ไหวทิ้งไว้ข้างหลัง
ในความรู้สึก
ครับ
ป้า ก็คือมันลงไปข้างล่างไง
ครับ
แล้วเวลาไอ้คนที่เดินไหวมันก็เดิน
อ่า
ไปก่อน เออประมาณนั้น
ประมาณนี้
เออ <chuckles>
และนี่คือข้าวไข่เจียว40 บาทครับ
ถูกค่ะ
ต้องขึ้นมากินข้างบนนะ
ใช่ค่ะข้างล่างยังหาทานแทบจะไม่ได้
ใช่ข้างล่างกินไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ไข่เจียวผาตอมใจใช่ครับขอบคุณครับ และสองคนนั้นทุกคนจำเท้า <laughs> เห็นไหมมันเป็นเรื่องเดียวกัน มันเป็นเรื่องเดียวกันทุกคนจำเท้าหฤทัยได้ปะนั่นแหละที่แกหนีมา
ของคุณป้าอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดถึงชื่อไง
ใช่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 
เออ
จำเท้าได้ปะนั่นแหละ มันคือเท้าเดียวกัน นี่อ่ะนอนนี่ แม่อาจจะไม่รู้ว่าเราขึ้นมาเจออะไรแบบนี้เพราะเราเรียกขึ้นมาแล้วไม่มีใครขึ้นมาด้วย มันดีจัง เราต้องชิมก่อน40 บาทเองอะ น้ำตาแทบไหล
อร่อยมาก
ร้อน
ว่าเป็นตา
ถ้าผมไม่อยู่บึงกาฬผมจะไปอยู่ไหนเพราะว่าผมจะอยู่โคราชถามว่าทำไมอยากอยู่โคราช เพราะว่าตอนนั้นอะถ้าสมมติว่าแบบว่า ถ้าน้ำท่วมโลกอะโคราชมันสูงผมจะได้รอด
อันนี้คือพอยหลัก
พอยหลักจริงๆก็คือโคราชมันแบบ มันแทบจะเป็น เมืองหลวงของทางอีสานแล้วอะแล้วก็ภูมิประเทศอะไรของเขามันดีหลายๆอย่างอยู่บนเขามีอากาศมันเย็นสดชื่นอย่างเงี้ย พี่ก็เลยอยากมาอยู่โคราชแต่แบบถ้าเข้าแบบจากโคราชเข้ากรุงเทพก็ไม่ไกลมันเป็นกลางๆแล้วอะจากโคราชยิงไปไหนก็สบายแล้วใช่ปะ
อืม
แต่จากบึงกาฬอะมองว่ามัน บึงกาฬกว่าจะเข้าถึงพื้นที่ที่แบบ การรักษาที่ดีอะไรเงี้ยมันไกลกว่าจะมาถึงอุดรกว่าจะเข้าถึงกรุงเทพมันไกลอะทุกคนบึงกาฬนะมันก็ขับรถแบบไกลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยู่โคราชมันก็กลางๆแล้วจะเข้ากรุงเทพก็ประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ถึงกรุงเทพแล้วก็มองว่ามันเหมาะอยากอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ โคราชยังมีพื้นที่ป่าสีเขียวยังเยอะผมชอบธรรมชาติไงผมอยากอยู่กับธรรมชาติผมก็อยากจะสร้างบ้านที่เลี้ยงหมามีต้นไม้รอบๆตัวผมก็จะปลูกต้นไม้ทำสวนของผมไป แต่ว่าถ้ามีงานที่จะต้องแบบเข้าไปกรุงเทพอย่างเงี้ยไปโชว์ตัวเพราะเราเป็นดาราไง หมายถึงหมาเราอะ ก็สามารถเอาน้องหมาขึ้นรถไปได้ไม่เหนื่อยอะไรอย่างงี้
อืม
ประมาณนั้น
มันก็อยู่ครึ่ง
แต่ว่าก็เลยพอตอนนั้นก็เลยแบบลองมาเช็คค่าที่ดู <laughs> เลยว่า อยู่จังหวัดอื่นก็ได้เหมือนกันแหละ <laughs> จริงๆไข่เจียวมันก็คือไข่เจียวแหละแต่ว่าที่มันอร่อยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าวิวสันสวยสัตว์อุ๊ยเพราะวิวสวย ใครวิวสวยวิวสวยแล้วก็อีกสำคัญเลยคืออะไรรู้ป่ะอากาศข้างบนเนี้ย18 องศา เห็นป่ะ ตรงนั้นนะที่ของเจ้าหน้าที่อุทยานที่เป็นรูปช้างอะอากาศ18 องศา แล้วมันเป็นอากาศเย็นบนเขาแล้วเรากินข้าวไข่เจียว40 บาทแล้วมองลงไป สวยมากกาแฟ60 บาทข้าวไข่เจียว40 บาทเฮ้ยกับวิวที่เราได้มามันโอเคมากๆนะอยากแบบให้ขึ้นมากินไข่เจียวมากินกาแฟมากินไข่เจียวข้างบนผาตอมใจ อย่างนี้เลยวิวแบบในช่วงนี้มันหนาวอยู่ใช่ไหมรีบออกมา ให้ทันอากาศหนาวก่อนจะหมดถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe วุ่นวายสตอรี่กลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าอยากดูอะไรแบบไหนคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ อันนี้คือวุ่นวายสตอรี่แบบใหม่ไงเพราะว่าเขาจะบอกว่าทำไมวุ่นวายสตอรี่ไม่มีหมาอยากดูหมาผมเข้าใจว่าเราคือช่องหมาแต่ว่าบางที่บางสถานที่ที่เขาไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าได้อะแล้วผมก็เลยมองว่าถ้าเราไม่ถ่ายเลยอะพี่ๆก็จะไม่ได้เห็นตรงนั้นเลยเพราะงั้นเนี่ยการที่เราต้องถ่ายวุ่นวายสตอรี่อีกแบบใหม่ก็คือบางจุดบางสถานที่ที่เขาไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าแต่ว่าคนเข้าได้อย่างเงี้ยเราก็อยากถ่ายทอดเรื่องราวมุมนั้นในสิ่งนั้นที่เราได้เจอให้พี่ๆ FC แฟนคลับทุกคนได้ดูด้วยนะครับเพราะงั้นหลายๆ EP ถัดจากนี้ที่ไม่ได้พาน้องหมาไปหรือน้องหมาเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็จะพยายามถ่ายทอดในความที่มันเป็นวุ่นวายสตอรี่ในแบบของผมนี่แหละให้พี่ๆได้ดูด้วยบางคลิปแต่ว่าคลิปน้องหมายังมีปกตินะเราก็จะเสริมคลิปที่เป็นคลิปพิเศษแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับเอาเป็นวุ่นวายสตอรี่ EP พิเศษสำหรับวันนี้ลาไปแล้วจริงๆนะครับ
อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe วุ่นวายสตอรี่แล้วก็อย่าลืมปฏิทินของเด็กๆนะครับรวมถึงแก้วของน้องข้าวสากนะครับยังอยู่ในใจเสมอนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้บริษัทพ่ออีสานนะครับผู้ผลิตสื่อนะครับใครที่อยากให้ไปที่ไหนสามารถ contact ได้ที่ Line แอดอีสากนะครับทุกคนสามารถติดต่องานช่องนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปแล้วฟึบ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 แปลงร่าง